การใช้งาน การสร้างคูปองส่วนลดของ WordPress นะครับที่ทำด้วยปลั๊กอิน WooCommerce ซึ่งเป็น ระบบร้านค้าออนไลน์ของ WordPress เองนะครับ อันดับแรกก็ให้ล็อกอินเข้าไปในระบบหลังบ้านของ WordPress ไปที่เมนูการตลาด คลิกคำว่าคูปอง เพิ่มคูปอง คลิกที่สร้างคูปองโค้ด ในที่นี้ จะมาสาธิตนะครับ การสร้างคูปองสำหรับ สินค้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็ให้เลือกที่ ส่วนลดคงที่นะครับ ผมจะใช้กับ สินค้าที่เป็นเครื่องกรองน้ำรุ่น DM01 ก็ ให้ขีดเป็น DM-01 นะครับเพื่อให้เราจำได้ว่า ใช้กับสินค้ารุ่นไหนนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับเป็นคำอธิบายเพื่อ ให้เราเข้าใจง่ายว่าเราสร้างคูปองเพื่ออะไรนะครับ ส่วนลดจะใส่เข้าไปเป็นจำนวนเงินนะครับ500 บาทตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับยกเว้นค่าจัดส่งก็ไม่ต้องติ๊กถูกนะครับทิ้งไว้อย่างนี้วันที่คูปองหมดอายุก็ เลือกเป็น วันสิ้นเดือนนะครับที่เราต้องการ แล้วก็เงื่อนไขการใช้คูปองนะครับ ยอดสั่งซื้อขั้นต่ำก็ยังไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าเราจะใช้กับสินค้า เป็นสินค้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ ใช้ได้เพียงคูปองเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือ <coughs> หากคูปองไม่สามารถ ใช้ร่วมกับคูปองอื่นๆได้นะครับ ในที่นี้เราจะไม่ให้ลูกค้านำคูปองของเรานะครับไปใช้ร่วมกับคูปองอื่นแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่รวมสินค้าลดราคาก็ยังไม่ต้องติ๊กนะครับ ทีนี้มาดูที่ช่องสินค้านะครับ ผมจะใช้กับเครื่องกรองน้ำเพียวรุ่น DM01 เราก็กรอกชื่อสินค้าลงไปนะครับ แล้วก็มาเลือกที่เครื่องกรองน้ำเพียว DM01 ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนสินค้า <coughs> ที่ไม่ร่วมรายการก็ไม่ต้องกรอกนะครับ หมวดหมู่ก็ไม่ต้องกรอก แล้วก็หมวดหมู่สินค้าก็ไม่ต้องกรอกนะครับฮันลาวอีเมลก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่แท็บ limit จำนวนการใช้งานนะครับ limit ต่อ1คูปองก็ ให้กรอกเลข1นะครับ limit ต่อสินค้า x ชิ้น อันนี้ก็ไม่ต้องกรอกนะครับ limit ต่อคนก็ใช้งานได้ไม่จำกัดครับ กี่คนก็ได้นะครับ ก็ Copy คูปองเอาไว้นะครับ เอาไว้สำหรับทดสอบ เสร็จแล้วคลิกปุ่มเผยแพร่ หลังจากนั้นให้เราไปที่ระบบหน้าบ้านนะครับ เพื่อไปทดสอบดูว่าคูปองใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็ค้นหาคำว่า DM01 นะครับ คลิกเลือกเครื่องกรองน้ำ DM01 ก็หยิบใส่ตะกร้านะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ดูตะกร้าสินค้า เนื่องจากว่าผมเคยกรอกค้างไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น ให้เลือกเป็น1นะครับ อันนี้ลบทิ้งไปก่อนนะครับ เลือกเป็น1แล้วก็ปรับปรุงสินค้าในตะกร้า เสร็จแล้วลบคูปองของเก่าทิ้งนะครับ ผมทำค้างไว้ เสร็จแล้วกรอก คูปองตัวใหม่แล้วก็คลิกที่ใช้คูปอง นะครับ จะสังเกตได้ว่าจากราคา 6,560 บาทนะครับ ก็ลบ 500 ราคาส่วนที่ต้องจ่ายก็คือ 6,060 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกดำเนินการสั่งซื้อ เสร็จแล้วก็เลือกวิธีชำระเงินนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มสั่งซื้อก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการสร้างคูปองนะครับ ระบุเฉพาะสินค้าตัวใดตัวหนึ่ง